เป็นขบวนรถ 410 1246
โปรดทราบที่นี่สถานีโพพิรามที่นี่สถานีโพพิราม
1122
ขอที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบที่ชานชาลาที่1ในขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ 410 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสะอาดปลายทางสถานีพิษณุโลก
พิษณุโลกสุรอาจ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีโพพิรามแล้วเตรียมรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปตทบ้านตูมอำเภอเมืองพิษณุโลกเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เจอกันใหม่นะครับ
สถานีโพพิรามในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟในการเดินทาง
สุดท้ายเป็น 1130 นะครับ ด่วนครับไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดติดตามช่องชิคครับที่สำคัญกดกระดิ่งครับ แจ้งเตือนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย